บทที่ สิบเอ็ด ให้อ้อนวอนให้กลับมาคืนดีในสายตาของนักเรียนหญิงเฉินห้าวเป็นชายหนุ่มที่ประสบความสำเร็จจอที่ทั้งหล่อทั้งร่ำรวย มีสาวๆพากันถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น ว่าเฉินห้าวคุณเป็นชายหนุ่มที่มีความสามารถขนาดนี้ แฟนของคุณคงต่อแถวยาวเหยียดอย่างแน่นอนเลยใช่ไหม ผมยังโสดอยู่ครับเฉินห้าวพูดขึ้น เมื่อได้ยินเขาพูดเช่นนี้จังเช่นก็ใจสั่นพลันรับรู้ได้ว่าโอกาสของเธอมาถึงแล้ว เธอเพิ่งจะถูกแฟนหนุ่มซึ่งเป็นลูกคนรวยทิ้ง ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาระหว่างจุดจบของความรักครั้งที่แล้วกับจุดเริ่มต้นของความรักครั้งใหม่ รีบร้อนที่จะหาบัตรกินข้าวในระยะยาว จำเป็นที่จะต้องหาคนเลี้ยงในระยะยาวซึ่งเฉินห้าวคนนี้เห็นได้ชัดว่าเหมาะสมที่สุด ใช้เพียงอุบายนิดหน่อยบวกกับไมตรีจิตที่เคยมีต่อกัน ไม่แน่ว่าอาจจะสามารถกลับมาคืนดีอีกครั้ง ดังนั้นเธอจึงแสร้งทำเป็นเมาเหล้าและใช้ข้ออ้างนี้เพื่อนั่งอยู่ข้างๆเฉินห้าวเพื่อรอโอกาสขึ้นไปนั่งบนตักของเขา เพื่อนร่วมชั้นผู้ชายต่างรู้ดีว่า วันนี้ได้เที่ยวสนุกเต็มที่ได้ดื่มเหล้าอย่างดีแล้วยังได้โทรศัพท์ฟรีอีกต่างหาก หวังเฉียงออกตัวขอกลับก่อนพร้อมพูดขึ้นว่าถ้าคิดเงินแล้วราคาเท่าไหร่ก็บอกมาในกลุ่มก็แล้วกันจะได้แชร์กันจ่ายไม่ต้องยุ่งยากหรอกเดี๋ยวผมจ่ายทั้งหมดเอง เฉินห้าวเรียกพนักงานมาคิดเงินอย่างกระตือรือร้น ค่าห้อง วี ไอ พี รวมกันแค่ไม่กี่พันหยวน ยังไม่ได้ค่าเหล้าดีๆสักขวดเลยผมไม่ได้ใส่ใจเลยสักนิด เฉินห้าวร่ำรวยเป็นเศรษฐีแล้วทุกคนขอบคุณประธานเฉินกันหน่อย หวังเฉียงเป็นคนนำเพื่อนนักเรียนชายปรบมือเพื่อขอบคุณ ไม่ต้องเกรงใจ ในใจของเฉินห้าวรู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมาก วันนี้ถือว่าได้รับเกียรติต่อหน้าเพื่อนร่วมชั้นไม่น้อย ทั้งหมดนี้เป็นเพราะความดีความชอบของแอบเงินอุดหนุนหมื่นล้านทำให้เขาจากเดิมที่เป็นเพียงเยาวชนที่ว่างงานกลายเป็นเถ้าแก่ใหญ่ในสายตาของเพื่อนร่วมชั้น ในเวลานี้โทรศัพท์ของเฉินห้าวก็ดังขึ้น เขาหยิบมันขึ้นมาแล้วรับสายสายตรงข้ามคือสาวสวยอันดับหนึ่งของเมืองไปเหอที่เขาเพิ่งเจอเมื่อเช้า เธอชื่อว่าโจซีถง สวัสดีค่ะคุณเฉินหลังจากที่แม่ของฉันทานโสมตุ๋นยาจีนแล้ว อาการดีขึ้นไม่น้อยเลย ถ้าหากว่าเย็นนี้คุณสะดวกฉันอยากจะขอพบคุณและมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับคุณเพื่อแสดงความขอบคุณ แววตาของเฉินห้าวเป็นเป็นประกาย สาวสวยอันดับหนึ่งของเมืองให้เกียรติเขาขนาดนี้ คงไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะปฏิเสธ เขาจึงผงกหัวรับปากพลางแจ้งที่อยู่ของ เค ที วี ของเขาให้กับเธอทราบ ได้ค่ะเดี๋ยวอีกสักพักพบกันนะคะโจซีถงวางสายโทรศัพท์ลงอย่างเด็ดเดี่ยว นักธุรกิจสาวผู้แข็งแกร่งคนนี้ไม่เคยพูดออกมาโดยไม่ได้ไตร่ตรองยั้งคิดเป็นสาวสวยที่เย็นชาคนหนึ่ง หวังเฉียงได้ยินเฉินห้าวคุยโทรศัพท์จึงแกล้งถามขึ้นว่าประธานเฉินคุยโทรศัพท์กับใครเหรอครับ ก็แค่เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเฉินห้าวกล่าวผมว่าน่าจะเป็นแฟนนะครับ หวังเฉียงแลบลิ้นหยอกล้อเฉินห้าวยิ้มไม่ได้อธิบายอะไรให้คนขี้เหล้าอย่างเขาฟัง แต่เมื่อคิดไปคิดมาเฉินห้าวก็รู้สึกได้ว่าตนแอบรอคอยอยู่เล็กๆว่าโจซีถงจะเปลี่ยนสถานะมาเป็นแฟนของเขา หากมีแฟนเช่นนี้พาไปไหนมาไหนด้วยก็คงจะมีหน้ามีตาไม่น้อยเลย หลังจากที่ทุกคนออกจาก เค ที วี เตรียมกลับบ้าน ก็เกิดปัญหาเรื่องการเรียกรถขึ้น คนที่มาเที่ยวที่นี่ต่างพากันดื่มเหล้า บางคนเรียกรถส่วนคนที่ขับรถมาต่างต้องการบริการขับรถเพื่อขับรถของตนไปส่งที่บ้าน และยังสามารถไปส่งเพื่อนที่อยู่ละแวกเดียวกันกลับบ้านได้ เวลานี้อยู่ๆจอซื้อสองก็กระโดดโลดเต้นและเป็นเพราะดื่มเหล้าจึงทำให้ลิ้นของเขาแข็ง เขาพูดขึ้นอย่างเลอะเลือนว่าเพื่อนนักเรียนหญิงนั่งรถของผมเถอะครับผมขับเชอรี่นั่งได้สี่คนเพื่อนนักเรียนหญิงต่างไม่มีใครสนใจเขา แต่กลับถามเฉินห้าวว่าเฉินห้าวนายขับรถอะไรมาเหรอ รถของผมอยู่ตรงนั้นเฉินห้าวกดปุ่มกุญแจรถยนต์ของเขา ไฟของรถลัมโบกินีสีฟ้าก็กระพริบฉันไปรถลัมโบกินี เพื่อนร่วมชั้นเก่าๆของเขาต่างตกตะลึงรีบวิ่งไปดูราวกับแมลงวันเมื่อเห็นรถสปอร์ตก็ต่างน้ำลายไหล ผู้ชายมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ต่างต้องการรถบ้านเงินและก็ผู้หญิงตอนนี้เฉินห้าวก็นับว่าแทบจะมีทุกสิ่งทุกอย่างครบแล้วทำให้พวกเขาจนเกิดความรู้สึกเปรี้ยวในใจหลงเหลือเพียงความรู้สึกอิจฉาเฉินห้าวไปส่งฉันที่บ้านได้ไหมจางเช่นหยอดถามพลางเอนตัวพิงไปที่ร่างกายของเฉินห้าวโดยไม่ถือสาว่าจะถูกแอตไองอเลยแม้แต่น้อยแม้แต่ตอนที่ทั้งสองคบกันก็ไม่เคยที่จะใกล้ชิดขนาดนี้ ต่อให้เป็นผู้ชายที่แข็งที่อขนาดไหนก็รู้ว่านี่มันหมายความว่าอย่างไรแฟนเก่าอิงแอบแนบชิดซบอยู่ในอ้อมอกขนาดนั้นขอเพียงเขาเต็มใจก็สามารถกลับมาคืนดีกันได้ ขอโทษด้วยนะผมมีนัดแล้วเฉินห้าวปฏิเสธพลางกดไปที่กระหม่อมของเธอแล้วผลักเธอออกไปเฉินห้าวจางเช่นลากนำเสียงยาวอย่างไม่พอใจไปส่งฉันก่อนไม่ได้เหรอตอนนี้ฉันพักอยู่คนเดียวดึกแล้วฉันกลัวจังเลย นี่คือความหมายแฝงขององค์การเปลื้องผ้าหากเฉินห้าวต้องการเกรงว่าคืนนี้คงจะรักกันอย่างดูดดื่มในสมัยเรียนพวกเขาคบกันด้วยความรักที่บริสุทธิ์อย่างมากก็แค่จับมือยังไม่เคยมีเซ็กกันมาก่อนวันนี้มีความคิดที่จะทำลายข้อห้ามนั้น แต่ว่าเฉินห้าวไม่หวั่นไหวเลยแม้แต่น้อยผู้หญิงแบบนี้เขามองออกจนทะลุปรุโปร่งแล้วจึงพูดขึ้นตรงๆว่าเห็นแก่ที่เคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันผมจะเรียกไดดี้ให้คนขับรถก็น่าจะเต็มใจไปส่งคุณไดดี้แอบเรียกรถนี่คือการปฏิเสธที่ชัดเจนที่สุดจางเช่นรู้สึกเซ็งเล็กน้อยแต่ว่าเธอจะไม่ยอมปล่อยให้โอกาสที่จะได้เกาะเขารวยในครั้งนี้หลุดลอยไปแน่จึงเสแสร้งแกล้งบีบน้ำตาพูดขึ้นอย่างเศร้าอดูลว่าเฉินห้าวฉันรู้ว่าก่อนหน้านี้เป็นเพราะฉันไม่ดีเองแต่ว่าในตอนนั้นอายุยังน้อยตอนนี้ฉันถึงรู้ว่าคุณเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉันฉันไม่สามารถลืมเธอได้ ขณะที่จางเช่นพูดเธอก็พยายามเหยียดแขนออกมาเพื่อโอบกอดเขาแต่เฉินห้าวกลับหลบไปอีกทางหนึ่งจางเช่นเกือบจะต้องโอบกอดกับถังขยะที่อยู่ข้างๆเสียแล้ว ทำไมถึงยังปฏิเสธฉันอีกฉันสวยไม่พอเหรอหรือคุณรังเกียจที่ฉันไม่ใช่สาวพรหมจรรย์ฉันสามารถไปทำศัลยกรรมหรือการผ่าตัดตกแต่งเยื่อพรหมจารีเพื่อคุณได้นะขอแค่ให้พวกเรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ขอโทษนะเพื่อนผมมาแล้วคุณไปคุยปัญหาเรื่องทำศัลยกรรมหรือการผ่าตัดตกแต่งเยื่อพรหมจารีกับคนอื่นเถอะ สายตาของเฉินห้าวมองเห็นรถเบนท์ลีย์สีดำจอดอยู่ข้างๆเขาอย่างช้าๆและสาวสวยในชุดเดรสสีไวน์แดงก็ลงมาจากรถแววตาเย็นชาอวัยวะทั้งห้าชวนมองบุคลิกดีเป็นพิเศษนอกจากโจซีถงแล้วจะเป็นใครได้ล่ะบทที่สิบสองสร้อยข้อมือลูกประคำเมื่อเปรียบเทียบกับสาวสวยอันดับหนึ่งของเมืองไปเหอแล้วจางเช่นก็เป็นเพียงสาวสวยให้ห้องเรียนเท่านั้นเหมือนกับไก่ได้เจอกับหงส์ทำให้ออร่าของเธอเมื่ออยู่เบื้องหน้าของโจซีหองอเลือนหายไป ไปรถผมไหมครับเฉินห้าวถามขึ้นได้สิโจซีถงพยักหน้าครั้งนี้คนขับรถของเธอมาส่งเธอตั้งใจที่จะนั่งรถของเฉินห้าวเพื่อไปยังสถานที่แห่งหนึ่งดังนั้นหนุ่มหล่อสาวสวยคู่นี้จึงขึ้นนั่งบนรถลัมโบกินี่ของเฉินห้าวเฉินห้าวทำไมคุณถึงได้ใจร้ายกับฉันนักจางเช่นยังคงวิ่งตามรถคันนั้นอย่างไม่ยอมแพ้ เฉินห้าวเลื่อนกระจกหน้าต่างรถลงพลางพูดทิ้งไว้ประโยคหนึ่งว่าเพราะอะไรเธอน่าจะรู้ดีนะจำประโยคนี้ไว้ให้ดีๆและทั่วล่าใต้ฟ้ามีประโยคหนึ่งที่ว่าเมื่อวานคุณไม่สนใจในความรักของผมวันนี้ก็ให้คุณเอื้อมไม่ถึง เมื่อพูดจบลัมโบกินี่ก็เร่งความเร็วและไม่กี่วินาทีต่อมาแสงไฟหลังรถก็หายไปจากสายตาของทุกคน เชดดอดอนั้นโจซีถงไม่ใช่เหรอคิดไม่ถึงเลยว่าจะนั่งรถของเฉินห้าวเฉินห้าวเจ๋งสุดๆแม้แต่สาวงามอันดับหนึ่งของเมืองก็สามารถคว้าไว้ในมือได้ หวังเฉียงและเพื่อนร่วมชั้นแต่ละคนต่างตอกอกตกใจนี่ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งเลยทีเดียวเฉินห้าวไม่เพียงแต่มีเงินแล้วยังมีวาสนากับผู้หญิงอีกแฟนเก่ามาขอคืนดีแต่เขากลับพาโจซีถงนั่งรถจากไปทำให้เพื่อนร่วมชั้นรู้สึกทั้งอิจฉาและริษยา ขณะขับรถเฉินห้าวเปิดกระจกหน้าต่างรถออก ลมยามค่ำคืนพัดผ่านใบหน้าช่างสดชื่นเย็นสบายมีความสุขอย่างอธิบายไม่ได้อีกทั้งเบาะนั่งผู้โดยสารที่อยู่ข้างๆยังมีสาวสวยอันดับหนึ่งของเมืองนั่งอยู่ อยู่ๆความรู้สึกโรแมนติกก็ปรากฏขึ้น และในเวลานี้โจซีถงก็หยิบบัตรออกมาใบหนึ่งพลางพูดขึ้นว่านี่คือบัตรสมาชิก วี ไอ พี ของบริษัทโจซื่อในนี้มีวงเงินที่สามารถใช้ได้ฟรีอยู่สองล้านหยวนสามารถใช้จ่ายกับร้านในเครือของบริษัทโจซื่อมีส่วนลดพิเศษให้และยังมีบริการส่งถึงบ้านรวมไปถึงบริการคืนหรือเปลี่ยนสินค้าฟรีถือซะว่านี้เป็นของขวัญแทนคำขอบคุณจากฉันก็แล้วกัน ขอบคุณผมขับรถอยู่ไม่ค่อยสะดวกคุณวางไปตรงนั้นเถอะเฉินห้าวรับไว้ด้วยสีหน้าท่าทางที่เรียบเฉยตอนนี้เขาไม่ได้ขาดเหลือเรื่องเงินไม่ได้ต้องการบัตร วี ไอ พี ใบนี้สักเท่าไหร่รับไว้ก็เพียงต้องการรักษาหน้าสาวสวยคนนี้ก็เท่านั้น โจซีถงมองเฉินห้าวด้วยความอยากรู้อยากเห็นเธอมองผู้ชายคนนี้ไม่ออกเลยจริงๆ เมื่อเห็นบัตรสมาชิก วี ไอ พี อยู่ตรงหน้าซึ่งเป็นบัตรที่ไม่ทำให้กับคนภายนอกส่วนใหญ่ใช้มอบเป็นของขวัญแต่เฉินห้าวรับไว้ด้วยสีหน้าเรียบเฉยใบหน้าไม่มีความปีติดีใจอยู่เลยแม้แต่น้อย เท่าหากเฉินห้าวเป็นลูกเศรษฐีที่ร่ำรวยไม่ขาดเหลือเรื่องเงินการตอบสนองแบบนี้ถือเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเมื่อตอนบ่ายโจซีถงได้ให้คนไปสืบประวัติของเฉินห้าวพบว่าเมื่อก่อนเขาเป็นเพียงวัยรุ่นที่เยาวชนที่ว่างงานมีหนี้นอกระบบเป็นจำนวนมากช่างไม่สอดคล้องกับคนในตอนนี้เลยแม้แต่น้อย เฉินห้าวไม่ใช่คนร่ำรวยแต่ตอนนี้กลับใส่นาฬิกาปาเต้รุ่น limited edition ขับรถสปอร์ตลัมโบกินีราคากว่าหกล้านหยวนเป็นอะไรกันแน่ที่ทำให้จู่ๆเขาเปลี่ยนแปลงได้มากขนาดนี้ หรือว่าเป็นลูกเศรษฐีของตระกูลหนึ่งที่ออกมาออกมาสัมผัสชีวิตโลกภายนอกโจซีถงมีความอยากรู้อยากเห็นในตัวของเฉินห้าวมากขึ้นเรื่อยๆเขาเป็นผู้ชายที่น่าสนใจและแปลกประหลาดคนหนึ่งโจซีถงพูดขึ้นในใจ ในเวลานี้เฉินห้าวถามเธอว่าจะไปที่ไหน ไปร้านร้านหนึ่งเป็นเพื่อนฉันหน่อยโอเคไหมโจซีถงถามได้แน่นอนเฉินห้าวขับรถไปตามที่อยู่ที่เธอยื่นให้เมื่อถึงสถานที่แห่งนั้นเฉินห้าวจึงพบว่ามีร้านข้างทางร้านหนึ่งชื่อว่าร้านพระพุทธกับชะตาเฉินห้าวพบว่ามีร้านร้านหนึ่งตั้งอยู่ริมถนนในชุมชนซอมซ่อเป็นร้านที่ขายของเกี่ยวกับศาสนาพุทธเช่นจีวรพระพุทธรูปเป็นต้น แม่ของฉันนับถือศาสนาพุทธหลังจากที่ท่านได้สติท่านก็บอกว่าพระพระโพธิสัตว์ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จึงทำให้ท่านได้สติขึ้นมาท่านฝันเห็นสร้อยข้อมือลูกประคำเส้นหนึ่งฉันก็เลยจะมาซื้อสร้อยข้อมือลูกประคำให้กับท่านโจซีถงบอกกล่าวถึงจุดประสงค์ของการมาที่นี่ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองเฉินห้าวไม่ได้พูดอะไรออกมาแล้วเดินเข้าไปในร้านเล็กๆนั่นเป็นเพื่อนเธอเฒ่าแก่ของร้านนี้เป็นชายวัยกลางคนรูปร่างอ้วนท้วนใบหน้ายิ้มกอเรียมอหากสวมจีวรก็คงจะเหมือนกับพระสังฆจายเฒ่าแก่ฉันอยากจะซื้อสร้อยข้อมือลูกประคำสักเส้นโจซีถงพูดขึ้นมีหลายเส้นคุณลองเลือกดูได้เลยครับเฒ่าแก่หยิบสินค้าตัวโชว์ออกมา สองถึงสาม เส้นดูเหมือนนะว่ามีสร้อยข้อมือที่ทำจากวัสดุทุกรูปแบบสามารถเห็นความแตกต่างของเกรดแต่ละเส้นได้อย่างชัดเจน บางเส้นทำจากไม้หยาบๆดูก็รู้ว่าผ่านการทาสีราคาก็คงจะประมาณสิบกว่าหยวนเท่านั้นแต่สร้อยข้อมือที่เฒ่าแก่แนะนำหลักๆ สองถึงสาม เส้นดีขึ้นมาหน่อยลวดลายก็งดงามราคามีตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่นหยวนในนั้นมีสร้อยข้อมือลูกประคำอยู่เส้นหนึ่งราคา แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด หยวนเป็นชิ้นที่แพงที่สุดอิงจากที่เฒ่าแก่พูดสร้อยข้อมือเส้นนี้ทำจากไม้กฤษณาผ่าน การปลุกเสกจากพระเถระผู้ใหญ่ของวัดเส้าหลินมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก แต่โจซีถงไม่ถูกใจหลายปีมานี้เธอกับแม่ของเธอได้ซึมซับความรู้เกี่ยวกับศาสนาพุทธอยู่บ้างเธอไม่ได้สนใจราคาแต่ว่าสร้อยประคำเส้นนี้ไม่ได้ดีเหมือนที่เฒ่าแก่วัยกลางคนคนนี้พูดเพียงแต่เป็นลูกประคำที่ละเอียดประณีตเท่านั้นยังไม่ใช่แบบที่เธอต้องการ มีที่ดีกว่านี้อีกไหม โจซีถงวางสร้อยเส้นนั้นลงพลางถามขึ้นไม่มีแล้วครับร้านของผมขึ้นชื่อว่าเป็นร้านที่ดีที่สุดของมณฑลนี้แล้วครับถ้าคุณหาซื้อที่นี่ไม่ได้ไปหาซื้อที่อื่นก็ไม่ได้เหมือนกันครับของที่เกี่ยวกับความเชื่อทางพระพุทธศาสนาต้องมีใจศรัทธาพระพุทธเจ้าถึงจะปกป้องคุณเฒ่าแก่เริ่มล้างสมองคะยั้นคะยออยากที่จะให้โจซีถงซื้อลูกประคำเส้นนี้โจซีถงลังเลว่าจะลดมาตรฐานแล้วซื้อสร้อยข้อมือเส้นนี้ดีไหมทุกอย่างอยู่ในสายตาของเฉินห้าวเขาแอบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วค้นหาคำว่าลูกประคำไม่นานก็มีข้อมูลเกี่ยวกับสินค้านี้มากมาย สร้อยข้อมือลูกประคำที่มีส่วนผสมของพระบรมสารีริกธาตุผ่านการการเบิกเนตรแล้วราคาขาย เก้าแสนหกหมื่น หยวนราคาหลังใช้เงินอุดหนุน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง หยวน บทที่ สิบสาม เฉินห้าวราวกับปริศนานี่คือสร้อยข้อมือที่ทำจากไม้โบราณเรียบง่ายเส้นหนึ่งเป็นสร้อยข้อมือที่ทำจากไม้กฤษณาชั้นดีมีคุณสมบัติขจัดสิ่งชั่วร้ายทำให้มีสมาธิและจิตใจสงบอีกทั้งยังผ่านการเบิกเนตรจากพระเถระผู้ใหญ่มาแล้วถือเป็นสร้อยข้อมือที่ดีชิ้นหนึ่งเลยทีเดียวมีคุณค่าที่จะเก็บสะสมโจซีถงน่าจะชอบ เฉินห้าวกดสั่งซื้อทันทีผมมีสร้อยข้อมือลูกประคำอยู่เส้นหนึ่งคุณลองดูนะครับเฉินห้าวนำสร้อยข้อมือลูกประคำพร้อมบรรจุหีบห่อและยื่นให้กับโจซีถงเจ้าของร้านคุยโวโอ้อวดอย่างไม่ละอายใจว่าคุณมาแย่งธุรกิจร้านของผมเหรอผมจะบอกคุณให้นะว่าที่นี่เป็นร้านที่มีชื่อเสียงที่เก่าแก่ที่สุดในมณฑลนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะมีลูกประคำที่ดีกว่าร้านของผมอ๋อโจซีถงเปิดกล่องของขวัญออกบนฐานสีแดงมีลูกประคำที่ทำจากไม้เส้นหนึ่งพื้นผิวเงาวาวและสะอาดหมดจดส่องประกายมันเงาอีกทั้งยังไม้จันหอมยังหอมจนเตะปลายจมูกหลังจากดมเข้าไปแล้วก็ทำให้ความเมื่อยล้าของโจซีถงกระปรี้กระเปร่าขึ้นลูกประคำของสร้อยข้อมือชิ้นนี้ดีกว่าสร้อยข้อมือเส้นนั้นมากคุณได้มาจากไหนเหรอโจซีถงรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากเธอเคยใช้เงินจำนวนมากเพื่อซื้อลูกประคำแต่คุณภาพก็ไม่ได้ดีกว่าสร้อยเส้นนี้เฉินห้าวผู้อยู่เบื้องหน้าทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจจริงใจจริงมีสมอายุหนึ่งร้อยปีอีกทั้งยังมีลูกประคำชั้นเลิศทำให้คนเหลือเชื่อจริงๆก็แค่ของที่ผมเคยสะสมถ้าคุณชอบก็รับไปเถอะเฉินห้าวพูดขึ้นอย่างสงบจิตสงบใจแสดงออกว่าลูกประคำเส้นนี้เขามอบให้กับเธอที่จริงมันก็แค่ของที่เขาซื้อมาราคา หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง หยวนสำหรับเขาแล้วไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรเป็นไปไม่ได้เจ้าของร้านไม่ยอมแพ้เขารับลูกประคำนั้นมามองดูอย่างละเอียดยิ่งดูยิ่งตกใจเป็นไปได้ยังไง นี่มันทำจากไม้กฤษณาอย่างดีจากเวียดนามลวดลายที่อยู่บนลูกประคำทุกเม็ดเหมือนกันอย่างสิ้นเชิงแสดงให้เห็นว่าผ่านการเลือกอย่างตั้งใจนี่ต้องสูญเสียไม้ชั้นเลิศไปจำนวนเท่าไหร่ ก็แกะสลักได้ในระดับนี้ในประเทศมีเพียงไม่กี่คนเมื่อรวมคุณสมบัติทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้วต้นหอของสร้อยข้อมือลูกประคำเส้นนี้มีราคาหลายแสนหยวนอีกทั้งยังสามารถสร้างได้ถึงขั้นความศักดิ์สิทธิ์พระพุทธเจ้ายอดเยี่ยมเจ๋งจริงๆยอดเยี่ยมขนาดนั้นจริงๆเหรอโจซีถงถามขึ้นใช่ครับผมอยู่วงการนี้มากว่า ยี่สิบ ปีวันนี้ถือว่าได้เปิดหูเปิดตาได้เห็นลูกประคำของจริงชายผู้เป็นเจ้าของร้านอดไม่ได้ที่จะทอดถอนหายใจ ในเมื่อผู้เชี่ยวชาญในงานสายนี้พูดขนาดนี้แล้วโจซีถงก็รู้ว่านี่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่จะมอบให้แม่จึงพูดขึ้นด้วยความดีอกดีใจว่าลูกประคำชั้นดีขนาดนี้ฉันรับไว้ก็แล้วกันราคาเท่าไหร่คะไม่เอาเงินหรอกครับคุณก็ได้มอบบัตร วี ไอ พี ให้กับผมแล้วคิดเสียว่าเป็นของตอบแทนก็แล้วกันนะครับยังจะเอาเงินอีกเหรอในสายตาของคุณผมน่าเลือดขนาดนั้นเลยเหรอเฉินห้าวพูดอย่างเรื่อยเฉื่อยโจซีถงตั้งใจกวาดสายตามองเฉินห้าวรอบหนึ่งพลันเผยยิ้มออกมาแล้วรับลูกประคำเส้นนั้นไว้ สาวสวยเย็นชาคนนี้ปกแล้วสีหน้าของเธอมักแสดงออกถึงความเย็นเยือกจู่ๆก็เผยยิ้มออกมาแบบนี้ก็ทำให้คนหลงเสน่ห์เอาง่ายๆความสวยนี้เริ่มลือกันทั่วเมือง เฉินห้าวมองดูด้วยจิตใจที่ชื่นมื่นผู้หญิงแบบนี้คงมีแต่บนท้องฟ้าเท่านั้นบนพื้นโลกยากที่จะตามหา เมื่อทั้งสองต่างแลกเปลี่ยนของขวัญซึ่งกันและกันก็ทำให้ความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากขึ้นไม่ได้รู้สึกห่างเหินเหมือนแต่ก่อนแล้วไปส่งฉันที่บ้านเธอหลังจากที่โจซีถงออกจากร้านเล็กๆแห่งนั้นก็พูดขึ้นแววตาที่เธอมองเฉินห้าวไม่ได้เย็นเยือกเหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่มีแววตาอ่อนโยนเจือปนอยู่ส่วนหนึ่งโอเคเฉินห้าวออกรถขับไปยังเส้นทางไปคฤหาสน์ของโจซีถงระหว่างที่อยู่บนรถเฉินห้าวไม่ได้พูดอะไรออกมาคืนนี้เขาดื่มเหล้าจึงไม่กล้าประมาททำเพียงจดจ่ออยู่กับการขับรถแต่กลับเป็นโจซีถงที่อดใจไว้ไม่อยู่เอ่ยปากถามขึ้นว่าคุณทำธุรกิจอะไรเหรอ ถ้าเป็นไปได้ในอนาคตพวกเราอาจจะได้ทำธุรกิจร่วมกัน ได้สิแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดบริษัทรอให้เปิดบริษัทก่อนค่อยร่วมมือทางธุรกิจกันแต่หากคุณต้องการสินค้าระดับ high-end ก็โทรหาผมได้เลยนะครับเฉินห้าวไม่ลืมที่จะโฆษณาให้กับตัวเอง ได้ค่ะโจซีถงพยักหน้าเธออดไม่ได้ที่จะมองเฉินห้าวด้วยหางตามักรู้สึกว่ามองผู้ชายคนนี้ไม่ออกเลยมีเงินแต่ไม่มีท่าทีโอหังเหมือนลูกคนรวยมีสินค้าหายากจำนวนมากจำหน่ายไม่รู้จริงๆว่าเขาได้สินค้ามาจากไหน สรุปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างของเฉินห้าวล้วนเป็นปริศนาเมื่อเฉินห้าวขับรถมาถึงด้านหน้าประตูคฤหาสน์โจซีถงก็ลงจากรถพลางโบกมือให้กับเฉินห้าวขอบคุณนะคะที่ขับรถมาส่งไม่ต้องเกรงใจครับเฉินห้าวตอบกลับเขายังคงรอให้โจซีถงเชิญเขาเข้าไปนั่งในบ้านซีรีรักใสๆมักจะแสดงกันแบบนี้ฝ่ายหญิงเชิญฝ่ายชายเข้ามาในห้องไม่นานชายเปลี่ยวหญิงเหงาฟันแห้งติดไฟทั้งคู่ก็ร่วมรักกัน แต่กลับทำให้เฉินห้าวต้องผิดหวังโจซีถงไม่ได้เชิญเขาแต่กลับมีสาวใช้ออกมาเชิญเธอเข้าบ้านดูเหมือนนะว่าโจซีถงไม่ใช่ผู้หญิงที่อะไรก็ได้หากต้องการดอกกุหลาบมีหนามดอกนี้คงต้องใช้ใจให้มากหน่อยเฉินห้าวขับรถกลับไปยังบ้านเช่าเริ่มครุ่นคิดถึงผลลัพธ์ที่ได้ในวันนี้มองดูสมุดบัญชีที่มีตัวเลขแปดหลักพลางยิ้มอย่างพึงพอใจนี่คือการเริ่มต้นความสำเร็จจอของเขา ต่อไปก็คือช่วงเวลาการ refresh ใหม่ในเวลาตีหนึ่งของทุกวันที่ทำให้คนประทับใจเฉินห้าวซื้อเครื่องดื่มและอาหารผ่านแอปกินระหว่างรอคอยเวลาตีหนึ่งสินค้าในแอปก็ refresh ใหม่พร้อมกันทั้งหมดมีสินค้าบางอย่างราคาสูงขึ้น สินค้าบางอย่างราคาลดลงแต่ว่าก็ยังมีร้านค้าบางร้านลดราคาต่ำลงมากเฉินห้าวไม่ได้มีความสนใจในสินค้าชิ้นเล็กๆอย่างอื่นสิ่งที่เขาสนใจมาโดยตลอดคือรีสอร์ทเจียงจึงไม่เคยลดราคาเลยว่างเจียงโหลวในรีสอร์ทเจียงจึงหนึ่งหลังราคาขายสี่ร้อยล้านหยวนราคาหลังใช้เงินอุดหนุนสามร้อยสามสิบสามล้านเก้าแสนหยวนรีสอร์ทแห่งนี้สำหรับเขาคงไม่มีหวังแล้วเงินทุนของเขาไม่เพียงพอทำได้แค่มองสินค้าอย่างอื่นแต่จู่ๆตัวอักษรขนาดเล็กด้านล่างรูปภาพรีสอร์ทก็ทำให้เฉินห้าววอดไม่ได้ที่จะขยี้ตา บทที่สิบสี่พนักงานขายสาวไร้เดียงสาคอนโดเฟยช่วยจำนวนตึกห้าจำนวนเก้าสิบสองห้องราคาหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดล้านหยวนราคาหลังใช้เงินอุดหนุน ศูนย์จุดเจ็ด หยวน สองตาของเฉินห้าวเต็มไปด้วยความสงสัยเขาขยี้ตาในหัวของเฉินห้าวเต็มไปด้วยเครื่องหมายเควสชั่นมาร์กหลังจากดูอย่างถี่ถ้วนแล้วว่าตนไม่ได้ดูผิดจู่ๆความตื่นเต้นที่ไม่เคยมีมาก่อนก็ทำให้เขาเหวี่ยงหมัดไปในอากาศอย่างแรง นี่เป็นราคาของตึกทั้งตึกที่ตกแต่งอย่างประณีตมีทั้งหมดยี่สิบสามชั้นแต่ละชั้นมีสี่ห้องอยู่ๆก็ได้รับเงินชดเชยกว่าหนึ่งร้อยล้านหยวนหวังเจี้ยนหลินบอกว่าเป็นเพียงเป้าหมายเล็กน้อยเมื่อราคานี้ออกมาก็สามารถทำให้เป็นจริงได้แต่ราคาของมันกลับเหลือเพียง ศูนย์จุดเจ็ด หยวนราคาถูกกว่าไอติมแท่งหนึ่งซะอีกคือบุคคลที่รวยที่สุดในจีนและในเอเชียในระยะหลังๆความร่ำรวยของเขาสูสีกับแจ็คหม่ามาโดยตลอดเขาเคยบอกว่าคนเราควรมีเป้าหมายเล็กๆว่าหาเงินหนึ่งร้อยล้านหยวนแต่สำหรับคนธรรมดาหาเงินล้านหยวนก็ยากมาก ไม่รู้จะพูดอะไรที่ดีกว่าแอบเงินอุดหนุนหมื่นล้านโครถเจ๋ง ซื้อเฉินห้าวกดซื้อขณะที่สั่งซื้อสินค้ามือของเขาสั่นเล็กน้อยเพราะถึงยังไงนี่ก็เป็นตึกทั้งตึกอย่างไรเสียราคาต้องสูงกว่าคฤหาสน์หลังเดียวอยู่ แล้วโฉนดอยู่ระหว่างการดำเนินการคาดว่าจะดำเนินการเสร็จสิ้นภายในห้าชั่วโมง ภายในแอปแสดงข้อความแจ้งเตือนเนื่องจากต้องดำเนินการจัดทำโฉนดครั้งละมากๆในคราวเดียวดังนั้นจึงจำเป็นต้องใช้ระยะเวลานานกว่าปกติแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะยังไงก็ถึงเวลานอนแล้วหลังจากตื่นขึ้นมาเขาก็จะกลายเป็นเจ้าของตึกจำนวนเก้าสิบสองห้องแล้วดังนั้นเฉินห้าวจึงหลับฝันไปพร้อมกับความตื่นเต้นและอารมณ์ที่ดีในความฝันเฉินห้าวยกยิ้มมุมปากเห็นได้ชัดว่ากำลังฝันดี ในความฝันเขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ที่กว้างขวางโจซีถงอยู่ในชุดของสาวใช้หูแมวคุกเข่าอยู่ที่พื้นพลางถือถาดผลไม้เฉินห้าวกำลังดื่มกับองุ่นที่สาวสวยป้อนไม่ช้าทั้งสองก็ร่วมรักกันทั้งสองก็ทนต่อความหลงไหลที่ถูกจุดประกายขึ้นไม่ไหวเฉินห้าวอุ้มโจซีถงกลิ้งอยู่บนเตียงที่มีความกว้างสิบกว่าเมตร ขณะที่เฉินห้าวต้องการจะปลดเสื้อผ้าของสาวสวยออกขณะที่คนกับธรรมชาติกำลังผสมกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกันโจซีถงขยิบตาพลางพูดขึ้นว่านายท่านร้ายจริงๆเลยเดี๋ยวฉันเป็นฝ่ายรุกเองค่ะ จากนั้นโจซีถงก็พลิกตัวขึ้นมาอยู่บนลำตัวของเฉินห้าว สีหน้าแดงกายำนิ้วมือปลอบโยนเธอทิ้งน้ำหนักตัวทั้งหมดลงบนร่างกายของเขาอยู่ๆเฉินห้าวก็รู้สึกว่าเหมือนภูเขาไทซันกดทับตัวเองอยู่เขาเริ่มหายใจอึดอัดน้ำหนักตัวของสาวสวยอันดับหนึ่งคนนี้หนักเกินที่เขาจะรับไหวกดทับจนเขาจนเขารู้สึกหายใจไม่ทันแต่ลักษณะของโจซีถงเหมือนจะมีบางอย่างผิดแปลกเฉินห้าวบีบแก้มของเธอพลางมองอย่างละเอียดจู่ๆเธอก็กลายเป็นฮาราฮวนในภาพยนตร์ที่โจซิงฉือแสดงเหมือนไม่ใช่ผู้หญิงแท้ที่มีเครายุ่งเหยิงชี่ยอยอเฉินห้าวตกใจจนต้องรีบลุกขึ้นนั่งของหนักที่ทับอยู่ก็พลันหล่นลงไปและขณะนี้เองก็รู้สึกว่าตนเริ่มหายใจเป็นปกติ ในเวลานี้เขาถึงรับรู้ได้ว่าก่อนหน้านี้ตนฝันไปมีของบางอย่างกดทับร่างกายของเขาอยู่มีหน้าละถึงได้ฝันประหลาดแบบนี้เมื่อหยิบของหนักที่กดทับเขาขึ้นมาดูพบว่าเป็นซองสีแดงด้านบนเขียนไว้ว่าโฉนดอสังหาริมทรัพย์ที่แท้โฉนดของตึกที่เขาซื้อไว้ก็มาส่งแล้วอาการง่วงนอนของเฉินห้าวก็หายไปชั่วขณะเมื่อลงมาจากเตียงแล้วหยิบกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินขึ้นมาดูเป็นโฉนดเก้าสิบสองเล่มจริงๆเขาเปิดดูด้วยความตื่นเต้นทั้งหมดมีลักษณะของห้องสี่แบบมีตั้งแต่ขนาดหนึ่งร้อยตารางเมตรถึงหนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรสามห้องนอนหนึ่งห้องรับแขกและสี่ห้องนอนสองห้องรับแขกกับเงินอุดหนุนหมื่นล้านโครถเจ๋ง เฉินห้าววอดไม่ได้ที่จะชื่นชมครู่เดียวก็สามารถจ่ายเงินชดเชยให้เขากว่าหนึ่งร้อยล้านหยวนหลังจากนั้นเฉินห้าวก็ออกไปกินข้าวเช้าหลังจากกินอิ่มแล้วก็ดูตึกของตนเองที่ซื้อไว้ไม่ผิดหรอกคนอื่นต่างมาดูห้องเพียงห้องเดียวแต่สำหรับเขาที่กลายเป็นเศรษฐีที่ครอบครองอสังหาริมทรัพย์ทั้งตึกก็ต้องมาดูตึกทั้งหลังขณะที่กินอาหารเช้าอยู่จู่ๆเขาก็รับสายแปลกสายหนึ่งหลังจากรับสายก็ได้ยินเสียงอ่อนหวานของผู้หญิงขอถามหน่อยค่ะคุณคือคุณเฉินห้าวเจ้าของคอนโดเฟยชัยตึกห้าห้องหนึ่งร้อยหนึ่งหรือเปล่าคะ ใช่ครับไม่ทราบว่าคุณคือเฉินห้าวถามขึ้นฝ่ายหญิงตอบกลับว่าฉันคือเฉารุ่ยพนักงานขายของบริษัทอสังหาริมทรัพย์หองอเฉิงวันนี้ตอนเช้าพบว่าท่านได้ซื้อห้องของตึกห้าของบริษัทเราฉันพบว่าท่านยังไม่ได้เซ็นสัญญาและยังไม่ได้รับกุญแจดังนั้นจึงขอเชิญมาสำนักงานขายเพื่อดำเนินการให้เรียบร้อยค่ะ เฉินห้าวมองดูนาฬิกาข้อมือด้วยความงุนงงเพิ่งจะเจ็ดโมงกว่าเองจึงถามขึ้นว่าบริษัทของพวกคุณขยันทำงานกันขนาดนี้เลยเหรอเจ็ดโมงกว่าก็เข้างานแล้วพนักงานขายที่ชื่อเฉารุ่ยคนนี้พูดขึ้นอย่างเขินอายว่าเป็นเพราะฉันเพิ่งเข้ามาทำงานค่ะก็เลยยังไม่คุ้นเคยก็เลยมาทำงานก่อนเวลาค่ะได้ครับดูตั้งใจทำงานไม่น้อยเลยเดี๋ยวผมกินข้าวเสร็จแล้วจะเข้าไปนะครับเฉินห้าวางสายลงแต่ผลก็คือเขาเพิ่งจะกินเกี๊ยวไปสองคำโทรศัพท์ก็ดังขึ้นเมื่อดูเบอร์โทรศัพท์ก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมสวัสดีค่ะคุณคือเจ้าของคอนโดเฟยช่วยตึกห้าห้องหนึ่งร้อยสองคุณเฉินเอ๋ทำไมชื่อเจ้าของถึงได้เหมือนกับชื่อของคนเมื่อกี้ล่ะ เฉารุ่ยงุนงงเล็กน้อยเฉินห้าวไม่รู้ว่าจะพูดอะไรออกมาดีพลางพูดขึ้นว่าคุณไม่เห็นเหรอว่าเบอร์โทรศัพท์ทั้งสองสายเป็นเบอร์เดียวกัน เป็นเบอร์ผมเอง อ่าขอโทษนะคะฉันไม่ได้สังเกตค่ะเฉารุ่ยยอมรับผิดอย่างร้อนรนไม่ต้องบอกฟังเสียงก็รู้ว่าเธอค่อนข้างไร้เดียงสาไม่เป็นไรเฉินห้าวไม่ได้อยากไปว่ากล่าวสาวน้อยดูเหมือนนะว่าเธอน่าจะเป็นมือใหม่เท่าหากเฉินห้าวไม่ได้ดาวน์โหลดแอปแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านคาดว่าเขาก็คงจะเหมือนเฉารุ่ยที่หางานทำแล้วต้องอยู่ในช่วงทดลองงานและทำในสิ่งที่มือใหม่มักทำพลาด เฉินห้าวกินซาลาเปาอีกหนึ่งเข่งโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกและก็ยังคงเป็นเบอร์ของเฉารุ่ยยายเด็กโง่คงนี้คงไม่ถามอีกนะว่าตนเป็นเจ้าของห้องหนึ่งร้อยสามหรือเปล่าคะ เมื่อเฉินห้าวรับสายเฉารุ่ยอก็พูดขึ้นอย่างตะกุกตะกักว่าเฉินคุณเฉินห้าวท่านท่านท่านเป็นเจ้าของห้องหนึ่งร้อยสามหรือเปล่าคะเฉินห้าวตอบอย่างจนปัญญาว่าใช่ใช่ผมไม่เพียงแต่เป็นเจ้าของห้องหนึ่งร้อยสามห้องหนึ่งร้อยสี่ห้องสองร้อยหนึ่งห้องสองร้อยหนึ่งห้องสองร้อยสองในขณะเดียวกันก็เป็นเจ้าของ ทั้งตึกอ่าท่านซื้อทั้งตึกเลยจริงๆเหรอคะคาดว่าทางฝั่งของเฉารุ่ยอมีของหล่นลงมาจึงทำให้เธอตกใจไม่น้อย ขอโทษนะคะประธานเฉินฉันนึกไม่ถึงเลยว่าท่านจะซื้อทั้งตึกฉันทำได้แค่ยืนยันเท่านั้นถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะแล้วพบกันที่ตึกสำนักงานขายนะคะเฉารุ่ยวางโทรศัพท์ลงอย่างลุกลี้ลุกลนโง่แต่ก็น่ารักดีเฉินห้าวยิ้มพลางด่าหนึ่งประโยคแล้วดื่มน้ำเต้าหูครึ่งแก้วที่เหลือจนหมด บทที่สิบห้าจะโอ้อวดก็ต้องโอ้อวดอย่างมีขอบเขต พอพานขีดตั้งหลังจากกินข้าวเสร็จเฉินห้าวก็ขับรถลัมโบกินีออกไปเมื่อมาถึงสำนักงานคอนโดเฟียคียอที่จอดรถนั้นว่างเปล่าอาจจะเป็นเพราะยังเช้าอยู่ที่นี่ก็เลยไม่ค่อยมีคนผ่านไปผ่านมา เฉินห้าวเดินเข้าประตูใหญ่ของบริษัทก็ได้ยินเสียงว่ามีคนพนักงานสาวสวมในชุดชุดเครื่องแบบเธอสวมชุดสูทสีดำข้างในเป็นเสื้อชีตอสีขาวมัดผมหางม้าอย่างง่ายดูแล้วอวัยวะทั้งห้ากระชุ่มกระจิ๋มน่ารักนับว่าเป็นสาวสวยคนหนึ่ง ท่านคือคุณเฉินใช่ไหมก่อนหน้านี้ต้องขอโทษด้วยนะคะเมื่อสาวสวยคนนี้เอ่ยปากเฉินห้าวก็รู้ทันทีว่าเธอก็คือคนที่โทรศัพท์กับเขาเฉารุ่ยเมื่อเห็นเธอวิ่งเหยาะๆเข้ามาเสื้อผ้าบนร่างกายของเธอขยับไปมาช่างเย้ายวนใจจริงใจจริงเฉินห้าวยิ้มเฉารุ่ยดูสุขุมและตึงเครียดเป็นพิเศษมือทั้งสองข้างไม่รู้ว่าจะวางไว้ส่วนไหนของร่างกายดีแสดงให้เห็นได้ชัดว่าเธอเป็นมือใหม่เพิ่งเรียนจบเหรอเฉินห้าวถามขึ้นอืมค่ะแต่ว่าฉันก็พยายามเรียนรู้เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าพึงพอใจค่ะเฉารุ่ยตอบราวกับกำลังรายงานงั้นได้แล้วสัญญาละผมจะเซ็นให้เฉินห้าวพูดขึ้นอยู่ที่ห้องรับรองแขกค่ะเชิญตามฉันมาทางนี้ค่ะเห็นได้ว่าเฉารุ่ยนำทางอยู่ข้างหน้าอย่างรีบร้อนเฉินห้าวสังเกตจากด้านหลังพบว่ารูปร่างของเธอไม่เลวเลยอวัยวะทั้งห้าสมส่วนถือว่าเป็นสวยคนหนึ่งเลยเพียงแต่ว่าเธอไม่ชอบแต่งตัวจึงทำให้ความสวยของเธอลดลงไม่น้อยหากแต่งตัวสักหน่อยรับรองว่าต้องเป็นผู้หญิงสวยถึงเก้าส่วนเลยทีเดียว เมื่อเข้าไปข้างในก็พบว่ามีเอกสารสัญญาที่เตรียมให้เขาเซ็นวางกองอยู่บนโต๊ะเป็นจำนวนมากเยอะขนาดนี้เลยเหรอเฉินห้าวตกใจกับงานที่ต้องจัดการใช่ค่ะฉันก็ไม่คิดเลยว่าคุณจะซื้อทั้งตึกแบบนี้ทั้งๆที่เมื่อวานยังขายไม่ได้เลย คุณนับว่าเป็นเถ้าแก่ใหญ่จริงๆเฉารุ่ยพูดขึ้นอย่างเลื่อมใสเฉินห้าวยิ้มเมื่อพบว่ามีสาวน้อยเลื่อมใสในตัวเขาในใจเขาก็แอบดีใจเล็กๆเขาพลิกสัญญาฉบับหนึ่งพบว่าชื่อนามสกุลและเลขบัตรประชาชนสามารถปริ้นออกมาได้เลยขาดก็แต่ในส่วนขององค์การลงนามช่างเถอะเซ็นชื่อยุ่งยากผมพิมพ์ลายนิ้วมือก็แล้วกันเฉินห้าวพูดขึ้นแต่ว่านี่ไม่สอดคล้องกับกฎของบริษัทเฉารุ่ยพูดขึ้นเสียงเบาไม่มีกฎอะไรทั้งนั้นแอร์ผมเป็นลูกค้าลูกค้าคือพระเจ้าคำพูดของพระเจ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเหรอเฉินห้าวขี้เกียจที่จะเซ็นที่ละเส้นๆเพราะถึงอย่างไรในมือของเขาก็ได้รับโฉนดแล้วหากอิงตามกฎหมายเขาได้รับสิทธิ์ในการถือครองอสังหาริมทรัพย์นั้นแล้วจะลงนามหรือไม่ตึกนี้ก็เป็นของเขาเฉารุ่ยตัดสินใจเชื่อเฉินห้าวหยิบหมึกตราประทับขึ้นมาอีกทั้งช่วยเปิดหน้าสัญญาที่ต้องการพิมพ์ลายนิ้วมือค่อยๆประทับลงทีละแผ่นแผ่นการพิมพ์ลายนิ้วมือนี้ค่อนข้างเสียเวลาขณะที่พวกเขากำลังพิมพ์ลายนิ้วมืออยู่นั้นก็ได้ยินเสียงดังมาจากข้างนอกเป็นระยะระยะพนักงานและ ลูกค้าคนอื่นก็ต่างทยอยกันมาเฉินห้าวพิมพ์ลายนิ้วมืออยู่พักใหญ่พบว่ายังเหลือสัญญาอีกกว่าครึ่งอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเซ็งพอเงยหน้าขึ้นมาพบว่าเฉารุ่ยกำลังยิ้มหวานอยู่ยิ้มอะไรครับเฉินห้าวถามฉันเพิ่งถูกจัดให้มาอยู่ฝ่ายขายของตึก ถ้าคุณซื้อเยอะขนาดนี้ฉันก็เลยพลอยได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยไม่น้อยเฉารุ่ยพูดขึ้นงั้นก็ยินดีด้วยนะครับที่แท้เป็นแบบนี้นี่เองเฉารอยอได้อานิสงส์จากเขาไม่น้อยหรือถ้าจะพูดให้ถูกต้องก็ต้องพูดว่าต่างได้รับอานิสงส์จากแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านจู่ๆเฉารุ่ยก็นึกขึ้นได้ว่าตนยังไม่ได้เสิร์ฟน้ำชาให้กับเฉินห้าวดังนั้นก็เลยรีบไปชงชาใส่แก้วที่ใช้ครั้งเดียวมาให้กับเฉินห้าวและในเวลานี้จู่ๆก็มีคนเรียกเธอเฉารุ่ยอมานี้สิรีบไปต้อนรับแขกคนสำคัญท่านนี้หน่อยประธานเจ้าต้องการซื้อรวดเดียวสิบห้องแต่ว่าผู้จัดการซุนตอนนี้ฉันก็กำลังรับรองแขกคนสำคัญอยู่ค่ะประธานเฉินซื้อรวดเดียวเก้าสิบสองห้องค่ะเฉารุ่ยพูดขึ้น พูดจาเหลวไหลอะไรสมองมีปัญหาเหรอใครจะมีปัญญาซื้อเก้าสิบสองห้องตึกห้าของพวกเรามีทั้งหมดเก้าสิบสองห้องราคากว่าหนึ่งร้อยล้านหยวนแม้แต่กลุ่มคนเก็งกำไรด้านอสังหาริมทรัพย์ก็ยังไม่มีปัญญาซื้อผู้จัดการซุนยืนด่าอยู่ตรงนั้นเฉารุ่ยลำบากใจมองไปที่เฉินห้าวแล้วมองไปที่ผู้จัดการซุนไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรเฉินห้าวยักคิ้วพลางพูดขึ้นว่าไปเรียกผู้จัดการของคุณมาเดี๋ยวผมจะคุยกับเขาเองได้ค่ะเฉารุ่ยเดินไปหาผู้จัดการซุนพลางพูดกระซิบว่าประธานเฉินที่อยู่ด้านนั้นต้องการคุยกับผู้จัดการเมื่อประธานซุนได้ยินดังนั้นก็โมโหและด่าด้วยความโกรธว่าเธอไม่มีตาเหรอไม่เห็นเหรอว่าผมกำลังยุ่งอยู่เธอไปรับมือก็น่าจะพอแล้วหลายปีนี้คนมาดูส่วนใหญ่ก็แค่มาตากแอร์จะมีปัญญาซื้อหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เฉารุ่ยยังคงพยายามต่อสู้ด้วยเหตุผลผู้จัดการซุนแน่นอนว่าประธานซื้อแล้วจริงๆสัญญาก็เซ็นใกล้จะเสร็จแล้วคุณไปดูก็จะรู้เอง ลูกค้าที่ผู้จัดการซุนบอกว่าเป็นลูกค้า วี ไอ พี เริ่มไม่พอใจผู้จัดการซุนผมจะบอกให้นะว่าที่ผมมาที่นี่ก็เพราะเห็นแก่หน้าเพื่อนที่แนะนำมาพนักงานของพวกคุณมีนิสัยแบบนี้เหรอยังจะมีหน้ามาบอกอีกว่าซื้อเก้าสิบสองห้องใครจะมีอำนาจทางการเงินขนาดนั้นคุณไปเรียกมาให้ผมดูหน่อยจะโอ้อวดก็ต้องมีขอบเขตในขณะนั้นผู้จัดการซุนก็แสดงออกมาว่าประธานเจ้าอย่าโกรธเลยผมจะไล่พนักงานชั่วคราวคนนี้ออกเดี๋ยวนี้คุณถูกไล่ออกแล้วรีบไสหัวไปซะผู้จัดการซุนหันมาแผดเสียงก้องใส่เฉารุ่ยเฉารุ่ยตกตะลึงไม่เข้าว่าการที่เธอตั้งใจทำงานขนาดนี้ทำไมถึงถูกไล่ออกเฉินห้าวทนฟังต่อไปไม่ไหวเนื่องจากเฉารุ่ยถูกไล่ออกเพราะตนซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากเห็นดังนั้นเขาจึงเดินออกมาหยิบทิชชู่เปียกๆเช็ดคราบหมึกสีแดงที่ติดมือออกพลางพูดขึ้นว่าทำไมเหรอบริษัทอสังหาริมทรัพย์หองอเฉิงของพวกคุณต้อนรับลูกค้าแบบนี้เหรอคุณเป็นลูกค้ารายใหญ่เหรอซื้อห้องสิบห้องเหรอประธานเจ้าคนนี้ต่างหากที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ผู้จัดการซุนพูดขึ้นอย่างเหยียดหยามเขาชี้ไปที่ประธานเจ้าที่อยู่ข้างๆประธานเจ้าที่อยู่ตรงนั้นก็ให้ความร่วมมือโดยการเงยศีรษะท่าทางยโสโอหังอย่างยิ่ง